สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ อ่า
ลูกค้าจะเข้าไลฟ์ด้วยเหรอพี่
สวัสดีนะครับ เอา ทำไมชุดนี้
ถ้าลูกค้าจะเข้าไลฟ์ก็บอกพี่
ทำไมชุดนี้ จริงๆแล้วเราอาบน้ำแล้วนะแต่ว่า
จะได้ขายแบบเต็มที่ อ่า ติดสองครับพี่สอง เอ่อไม่มีครับเมนู
เมนูอะไร
เป็นฟอง จะกินอันนี้บอ
เอาไม่แซม
อะไรนะครับ
พอดีมาชิม ไปหอมอย่างมากเนี่ย เอาเอาปีปองให้
อืมพรีเซนเตอร์เหรอ ถ้าอยากได้อยากได้เลยไหมล่ะถ้าอยากได้เลยบัสก็จะจัดให้เลย
ชอบราดหนา อันนี้
ไม่มีเขียนหรอ
มีอะไรเยอะเนี่ยนี่อะไรเยอะอยู่ล่ะ ทำไป
อะไรถ้าอยาก
เศร้าเสีย
เซเนีย
แห้งเสียแห้งเปลือยมันเปื่อยอยู่แล้วผมเป็นตัวหมูกระทะ
อะไรนะครับ
สวัสดีนะคะวันนี้เรา
มีไลฟ์อยู่บ้านครับเอ้า
มากินข้าว อยู่ร้าน
ราดหน้าหมู
ร้านหน้ารวม
เพราะว่าเห็นพี่แบงค์พี่แบงค์เขาแบบ
ราดหน้ารวม
กับตำมาม่า
เขาแบบว่าพี่เป็นนะอัน
วันนี้หนึ่งทุ่มตรงเบ๊คำสิงจะมาที่บ้านผมนะครับ หนึ่งทุ่มตรง พี่ปิดป่องให้หน่อยจ้า
เออ โอเคตรงบะหมี่ฟองกับปะนางน้องกับสบาย
มารีวิว
สั่งอะไรไปบ้าง
แม่อะไรดิ
อร่อยดี
จะไปเสียมาก
ไปซื้ออยู่ แม่ก็เอามอไซค์หน่อยไปกลัวจอดไว้แล้วกลัวมันหาย
ไม่ หาอยู่เหรอ
ไม่หายหรอกแต่กลัวแบบว่านั่นนี่นี่ก็เลย
แม่เปิ้ลสวัสดีครับ
สั่งเป็นอันนี้บอก
เป็นราดข้าว
มากินข้าวหน้าปากซอย ตื่นแล้วฟื้นแล้ว
เดี๋ยวทะเลทอดกระเทียม
ทะเลทอดกระเทียม
แต่งหน้าหกโมงมีอะไรทุ่มหนึ่งนะครับ วันนี้พี่น้องชาว อำเภอ บางบัวทอง โอ้ยอยากเจอพรุ่งนี้มาอีกไหม
ไหน
ผมอยู่ตลาดเสือน้อย
เดี๋ยวใส่เสื้อข้างใน
อืม บอกนะ
เท่ๆ
อย่ามาสู้ทองไม่อยากครับ
บอเดี๋ยวเรือใส่เสื้อกล้ามข้างในแมน
เอายังอีกบ่นี่
เอามามา
เอาไปดิ
ไม่เคยทันสุดแบบนี้ครั้งแรก พี่เอาน้ำเปล่าหน่อย สี่ขวด วันนี้หน้าสดมาก หน้าไม่แต่งเลย หน้าสดมากตลาด อะไรเขาไปช้อปปิ้งพารากอนมาหรอ เขาไม่เคยเจอดาราโอ้ยกระเป๋าใหม่โอ้อะอะทวงก่อนกระเป๋าใหม่
กินข้าวก่อน
คือบอกพ่อเลย
เที่ยวเขา เอาไม่นอน
คุณบิ๊กมาไหมครับวันนี้ไปครับที่บางบัวทองวันนี้เจอกันแน่นอนครับ บางบัวทองเจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แน่นอน เมื่อคืนเข้าไปถึงคนเยอะมาก เมื่อคืนนี้ผมไปถึงเนาะ คนเต็มไปหมดเลยเหมือนเขารอ คือเขารอนานมากเลยเนี่ย คนเต็มหมด แบบบัตรเมื่อคืนนี้สี่สิบบาท
ๆอ่า
คนเยอะมาก
เอาวางไว้เลยค่ะ
แล้วแบบพอขึ้นไปอ่ะ เหมือนคนรอพอดูเสร็จปุ๊บสามเพลงเขาก็หนีเลย มันดึกแล้ว
ดีเลย ดีหรือไม่ดี
ป้านาตี ป้าไปหาแฟนมารอหมดขึ้นอีกเนาะ
ขับเหมือนพรีเซนเตอร์เลย
เขาพรีเซนเตอร์
ดีดีมากประหยัดน้ำมันด้วย
เสื้อนะ ฮะ
อะไรนะ
ดีดีมากประหยัดน้ำมันด้วย
อ๋อ มึงเหนียวอย่างกันเลย
ผมเป็นเติมตะเกียบอไปเติมเนี่ย
ฮะ ยังไม่เติมน้ำมันเลยตั้งแต่ได้มาดิ
จังหวะ ตั้งแต่ซื้อไปยังไม่เติมนะ
อืมไม่มีน้ำมันไม่เนิน
เพิ่งเติม มี gift voucher น้ำมันด้วย
อ๋อเออ gift voucher
ไม่ใช่ตกแดงแล้วหรอ
เติมแล้ว
เติมเมื่อวานนี้
เอาอะไร เออฉีดน้ำหอมจังเลยเนาะ
นั่งอันนี้ก็ได้นาทีมานั่ง
ช่วงเอานี่ออกดิ
เป็นข้าวหอม
ช่วงนี้คิวแน่น
ทีฟอ
สามารถลงคิวได้อีกนะ ใครสนใจ งานวงใหญ่ก็เข้าเยอะ ตอนนี้งานวงใหญ่เจ้าภาพบางคนอ่ะเปลี่ยนใจก็มี จากจ้างสองชั่วโมงอะไรเงี้ย เปลี่ยนมาเป็น
ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง
เพิ่มจ้ะ
หลายคนเลย
เอาน้ำเปล่าอีกขวดหนึ่ง
เพราะเขาเอาเขาเอาความคุ้มค่าเนาะเอาเต็มวงอะไรเงี้ย
ใช่
เปลี่ยนจากหาชั่วโมงมา ไปเปลี่ยนจากสองชั่วโมงไปหาชั่วโมง
บ้านฉันก็จ้างเพิ่มไง
รอที่บางบัวทองนะครับบอสเจอกันครับ คือเด้งใส่หมอลำ
เปิด ควรไปเลย
ครับ
Bonjour เอฟ ซี Friends First Thank you ขอบคุณครับ เอฟ ซี จากฝรั่งเศสเสียงหายแล้ว เสียงหายซุ้มมือแล้วพี่น้อง เสียงแหบซุ้มมือคนทำงานหลาย มีสมาชิกมาเพิ่มหนึ่งคน เมื่อคืนนี้เป็นไงบ้างไปหาแฟนมา
สนุกดี
กี่รอบ
สนุกดี
เล่นวิ่งไล่จับกันอยู่เมื่อคืนนี้นะ
บาสวิ่งกี่รอบ
วิ่งสี่ห้ารอบ
บาสวิ่งสี่ห้ารอบ
<laughs> วิ่งอ้อมสนาม
วิ่งได้จับสี่ห้ารอบ เมื่อคืนนี่ผมมาได้นอนอยู่นี่เด้ ดีขึ้นมากเขาบอกขอบคุณนะครับเสียงดีขึ้นไหมจ๊ะ อันนี้ไม่แต่งหน้านะครับลูกลูกธรรมชาติลงโทษ ลูกธรรมชาติ วันนี้ซื้อตั๋วหรือเปล่าวันนี้ฟรี วันนี้น่าจะไรฟรีแต่ว่าหน้างานเสียบัตร เสียบัตร ใครเข้ามาลอกกดแล้วกดแชร์หน่อยนะครับ ขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยเด้อ ดาราคิวนั่นขอบคุณจ้า อาจารย์ตุ่นรอดช่วงสคริปต์ไป
แก้ว
รุ่นน้ำหอมนะพี่ หอมเลย
หอมไหม
กินแรงมากเกือบได้กินเลย คันขวดสีน้ำเงิน
บอสผอมลง ผอมลงจ้า โอ้ลืมบอกเอออันสคริปต์เนี่ยไปอาจารย์ อ๋อ โอเค จ้าจ้า
ใส่สีนี้คือ
พี่เล็กก็ว่าสิมาก็มาอยู่
เออส่วนกล่องว่าอยู่มากมันประมาณประมาณปัญหา
กำลังมา เดี๋ยวพี่เล็ก
ก็มารับ
น้องมาด้วยมั้งน้องคน
กินอะโวคาโดผลไม้เพื่อสุขภาพด้วยล่ะ มีอยู่บ่
มีจ้า
อะโวคาโดอยู่นี่ ซื้อมาฝากแน่
มีใครนกกระทา
เฮ้ยผมส้นนี่คือแม่ดอกรักค่ะเขาอะ โอ้ ผมกับบ่ได้เอสซีไปน้อง กลุ่มปิดนะครับ อี พี ที่ เจ็ดสิบสองหรือเปล่าเปิดขายแล้วนะ โคตรในบทตึกบอสำบายพี่น้องเอ้ย น้องปอกกี้บอสำบาย อี พี เจ็ดสิบสองใช่ขายแล้ว อี พี เจ็ดสิบสองดูวันที่สี่วันที่ห้าธันวา เอามือให้เนี่ย
หึ
เอามือให้เนี่ย สี่ห้าธันวา อี พี เจ็ดสิบสอง ทำไมดูได้แค่วันเดียวมันจะจะขาด
พอแล้วเหรอ เร็วจัง
ผอมลงบ่พี่หนอกผอมลงบ่ คือมันไงซื้อดอก
ว่าท่านนี่เรียกอยู่ของเมื่อกี้แล้วเลย
มันขึ้นเนี่ยกินอยู่ดิกินกุ้งดองอยู่โซเดียมอยู่ ก็เลยบวมนิดหน่อย
ป้าประวัติตะกุงดองจ้า
ในตารางมีงานที่นนทบุรีมีครับวันนี้มีวันนี้มีวันนี้ไปนะ วันนี้ไปนนทบุรีเด้อ
เด็กๆอยู่นั่นแล้ว
นางอายุมอจิซองร้องให้ตาแดงรอแฟนนั้นตื้อ
หึแม่ คืออะไรน่ะ
นางละก็ยศเกือบอยู่เป็นชั่วโมงรอจนเท้าเปื่อย รถนี่ก็ออกเรื่อยๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถนี่ก็ออกเรื่อยๆสองชั่วโมงแล้วแฟนฉันไม่มา กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับเสียงขนาดดีขึ้นให้บอส เป็นไปตามกันยื้อหรอพี่น้อง กำลังสั่งข้าวนะครับมาทานข้าว มาทานข้าวนะครับ กินข้าว ชอบตอนทรงผมที่ตัดพัทยา ไลฟ์สดข้างนอกบ้านต่างน้ำค้าง น้อง เสียงบอสไม่กลับอาจจะเป็นเสียงที่ตลอดไป เสียงประจำชีวิต เสียงที่เปลี่ยน คือเสียงมาจากหัวใจ วันนี้ที่อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีคอนเสิร์ตโตเกียว พรุ่งนี้ไปอีสานนะครับพรุ่งนี้วงใหญ่ อี พี เจ็ดสิบสองเริ่มขายบัตรแล้วนะ รับชมมาไหนได้บ้าง อี พี เจ็ดสิบสองรับชมได้อ่า วันที่สี่ธันวาที่เกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิ ที่ห้าธันวา ชุมแพ ขอนแก่น สี่ชัยภูมิห้าขอนแก่นครับ มีใครอยากซื้อบัตรไหมจ๊ะ บัตรวงใหญ่นะจ๊ะ บัตรวงใหญ่นะครับ อันนี้น่าสดนะไม่ต้องตกใจ แม่รอวันที่ห้าเมษาที่เยอรมนีด้วยลูกๆว้าว ว่านี่ขอวีซ่าแล้วนะ เจ้าภาพงานพรุ่งนี้จ่ายเงินมาครบแล้วไม่เล่นเลย วันนี้มีไลฟ์ บิ๊กเบสใช่ครับหนึ่งทุ่มที่ TikTok นะครับ หนึ่งทุ่มที่ TikTok เด้อ อันนี้มากินข้าวที่ตลาด
แล้วมีคนถามคิวเบสไปยุโรปด้วยเหรอ
ไปนะ
มีคนถามคิวเบสไปยุโรปด้วยเหรอ ถามราคา
อ๋อเขาถามให้ดิวไปที่คุณแม่เลย
อืม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยนะซื้อจ้า มา เดี๋ยวผม ขายบัตรให้เองมา ใครทักเพจโตเกียวตอนนี้มาซื้อบัตรเลยจ้ามาเลยมาเลยมาเลย เมื่อคืนนี่วินหัวไปหน่อยเมื่อคืนเมื่อคืนนี้ร้องเพลงอยู่แล้วก็วินหัว บอสบิ๊กส่งลิงก์เองนะครับ
ฮัลโหลค่ะแม่ ไอ อันนี้ใช่ไหมเลมอนใช่ไหม ที่เล็กทำเลมอนมาแล้วก็เอาลงไว้บ้านหลัง
จ้าเอาลงมาเลยจ้า
เอาลงไว้เลยค่ะแม่ พวกหนูอยู่หน้าหน้าปากซอยแม่
เมื่อกี้ชวนกล้องมาอยู่แต่ว่ากล้องบอกว่าจะไปกับพี่เล็กไงก็เลยไม่มันไม่มา
ค่ะ ได้ครับ เอาอย่างเรามาฝาก
แถมรูปจ้าซื้อก่อน
เผื่อนางทำธุระอยู่แล้ว
อี พี เจ็ดสิบสองขายแล้วนะ ขายแล้วขายแล้ว ร้องเพลงอยู่กับเบี้ยนหัวมันขึ้นไปน้อง หน้ามืด สามสี่รอบมืดเนี่ย สามสี่รอบ เวลานั่งลงแล้วลุกขึ้นหนักมันจะ เวียนหัวเลย
อะไรจ้า
กะเพรา
ชิคเก้นของใคร หมูหมูเอาหมูเหรอ
เอ้ยสั่งหมูกรอบ
น้องหมูกรอบล่ะ
หมูกรอบน้องนัตตี้ เอ้าคือว่าเอาหันคือได้เหรอ
ซอสเดียวกันมั้ง ค่อยโคเร
ซอสแล้วกัน
อันนี้คือเบลเทอร์เมอร์นี่ใช่ไหมพ่อ
เป็นหนาวบ่
อุดมพรดี
ก็บางบางวันมันหนาวก็เลยใส่แต่วันนี้ใส่มันไม่หนาว
แต่วันนี้มันร้อนไง
เย็นเย็นนิดนิด
วังเทียนี่ออกมาหอดมาจากกันแล้วบ่คุ้มดอกไปแล้ว
เออว่ะ